สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Koons story กันเหมือนเดิมครับผมนะ วันนี้เกมเปิดแล้วนะครับนะเกม Seven Knights Idle Adventures นะครับ โอ้ยวันนี้บอกเลยว่าเต็มตีนะผมมากันลืมๆฮะตัวมาเยอะมากนะครับ อย่างตัวที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือเนี่ยวันนี้เปิดแน่ๆเลยคือ เอส นะครับนะเดี๋ยวไปดูตู้ก่อน นี่มีไอรีนนะครับผมอ่ามี เอส ครับแล้วก็มีคิริเอลนะครับเออมีคิริเอลสามตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นตัวที่เริ่มต้นได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับนะใครที่อยากเปิดเนี่ยควรจะเปิดไว้เลยนะครับนะสักตัวหนึ่งนะครับอัพดาวให้เต็มนะครับไปดูกันเลยฮะ อ่ะผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปมันยาวแน่นอนครับวันนี้วันนี้เปิดเยอะมากๆครับผมเปิดประมาณเกือบ สองหมื่น โลนะครับนะได้สัก หมื่นเก้าพัน นี่แหละดูทรงแล้วนะครับเออเยอะมากๆนะครับนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะกดไลค์ให้ก่อนเลยนะครับก่อนเริ่มนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดตู้ธรรมดากันก่อนเลยละกันนะครับผมไปฮะอ่าไปออโต้ไปฮะดูว่าจะได้ตัวทองกี่ตัวครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมีแบบเคาน์ดาวขึ้นให้ด้วยนะครับว่าเออมีได้ได้ตัวทองแล้วกี่ตัวนะครับอ่านี่ตัวทองยังไม่มาครับผมเออ ไหลๆไปลุกไหลๆไปนะครับ ยังไม่มาฮะส้มล้วน ส้มล้วน อ่าฮะ ส้มมาส้มล้วน ยังฮะ ยังไม่ออกครับอันนี้เปิดแบบไหลทิ้งนะครับเปิดแบบไหลทิ้งไปก่อนนะครับ ดูดิว่าตัวทองออกไหม เปิดไหลทิ้งเลยนะจ๊ะ ดูแถวแรกไว้นะครับดูแถวแรกไว้นะฮะถ้าตัวทองมานี่เห็นชัดเลยนะครับเปิดแบบข้ามนะฮะ อย่างนิ่งอยู่ทองยังไม่ออก เฮ้ยมาแล้วนะครับโอ้โหหนึ่งตัวมาก่อนเลยละกันนะครับผมเอาเว้ย ซิเวียมาก่อนเลยว่ะซิเวียมาก่อนแล้วนะครับ มีเพิ่มป่ะ กระพริบตาไม่ได้เลยนะ นะ ถ้าผมกระพริบตาเนี่ยบอกเลยว่า อาจจะมองตัวทองไม่ทันเฮ้ยอะ เออมันจะมาบ่อยอะไรขนาดนั้นใช่ป่ะ ไม่ใช่หรอก อ่าฮะ ซีก อ่าฮะเฮ้ยมาแล้วเมกเมกมาแล้วเมกมาแล้ว เอาโว้ย เอาว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่างตึงอ่ะสองตัวแล้วนะครับทองมาแล้วว่ะ คูดาวคูดาวคูดาวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับท่านผู้ชม นะยังอีกยาวไกลครับคลิปนี้ยังอีกยาวไกลฮะ อ่าฮะ มาอีกปะล่ะ มาอีกปะล่ะ ซีกอ่ะฮะตะลุง ยูริโอเค ไปไปไป เออ ที่ผมดีใจไม่ใช่อะไรฮะเดี๋ยวผมก็ยังไงเกมนี้ก็ได้ปั้นนะฮะเออได้ปั้นทีมตีไกลทีมตีใกล้ทีมเอ่อ พี วี พี ครับนะเออทีม ฟาร์มอะไรนู่นนั่นนี่นะฮะ ยังไงก็ได้ปั้นเหมือนกันหมดแหละฮะ อืมแต่ตอนแรกให้ปั้นสายเดียวไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกระโตกกระตากเอ้ยไปเล่นมั่วอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะช้านะครับนะสำหรับใครที่กำลังเล่น แบบเล่นวันนี้วันแรกนะครับใจเย็นๆนะครับ อืมหา แล้วก็ศึกษาดูนะครับว่าจะเล่นทีมอะไรนะครับชอบทีมแบบไหนอวยทีมแบบไหนก็ไปทางนั้นก่อนนะฮะ เออ เฮ้ยเงียบเลยท่านผู้ชมยังไม่มาว่ะ นิ่งมากสปีน่าก็น่าเล่นนะเออแต่ผมไม่รู้ว่าข้อดีของน้องคืออะไรนะครับไม่ได้เล่นน้องนะฮะ อือหือ เฮ้ยมาแล้วลูเคเซียเอ้ยมาเว้ย เอาแล้วว่าท่านผู้ชมนะฮะเออทองสามแล้วทองสามแล้วแม่เอาว่า รอเลย มีอีกปะ มีอีกปะล่ะ อือฮะ ถ้าผมกระพริบตาแล้วแบบเอ้ยผมดูอะไรไม่ทันนะพิมพ์บอกนะนะเออว่าแบบเอ้ยพี่ที่จริงมันมีสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะเพื่อแบบจังหวะกระพริบตานี่ไงกระพริบตา มาแล้วโอ้ บาลิสต้าบาลิสต้า สี่แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ อ่าฮะ ลีอ่าฮะไปเรื่อยๆลูก สี่ตัวแล้วมีอีกปะมีปะแถมปะมีแถมปะล่ะเมกมาอีกแล้วอ้าวโว้ยเฮ้อมันต้องแบบนี้ดิครับน้องๆเฮ้ยมาดีว่ะทรงดีวันนี้เอาว่ะ เออ ต่อไปลูกต่อไปต่อไปอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดเอ้ยมาอีกแล้วลูเคเซียเฮ้ยเอาเอาว่ะเอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหย อยู่ดีๆออนลี่ก็มาว่ะ เออ เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหมีชาเอาว่ะอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โคตรตึงเลย เออนี่ตั๋วธรรมดานะเนี่ยอันนี้ธรรมดานะท่านผู้ชมนะ เออนี่เปิดตั๋วธรรมดานะครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่ตู้ เอส นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดตู้ เอส นะครับ อันนี้แค่แบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะจ๊ะใจเย็นๆนะครับปลดแล้วครับปลดอะไรวะหมดทุยนะหมดแล้วนะครับอ่าไปไปไฮไลท์ของเรานะครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่ตู้ เอส ตั้งหากแล้วครับผมนะฮะได้มาเยอะเหมือนกันนะครับเออได้มาทั้งหมดกี่ตัว น่าจะ เจ็ดแปด ตัวนะครับเอออ่ะมาดูกันที่ตู้ เอส ดีกว่าครับนะฮะตัวนี้โหดมากๆนะครับผมไปดู skill มาแล้วค่อนข้างดูเดือดนะครับดูเดือดจัดๆนะฮะอ่าบอกเลยว่าใครที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยควรจะเปิดไว้นะสักดาวหนึ่งก็ยังดีนะครับนะเออสักดาวหนึ่งก็ยังดีนะครับเอออ่ะ ประเดิมประเดิม ประเดิมลูก อ่ะไป อัตโนมัติ ยาวๆนะครับยาวๆไป ยาวๆไป นะ เออเดี๋ยวอาจจะมีแบบ กลับไปดูอาหงอาหารหน่อยนะครับอ้าวอ้าวลืมอ้าวกดบีบ <laughs> ลืม นะเออเมื่อกี้มันอ๋อเมื่อกี้ตั๋วฟรีปะโท อู้แม่ อ่ะจะมาไหม ตอนนี้เราสถิติ เท่าไหร่นะฮะดูดูที่บนขวาเอานะครับผมนะ อืม เดี๋ยวผมมาขึ้นไว้นะครับกี่ตัวแล้วไม่รู้นะฮะไม่ทราบนะฮะ reaction real ๆนะครับ อืม เฮ้ยทำไมจืดจางจังเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอสมา มาก่อนแล้วนะครับเออตัวแรกมาแล้วมาแล้ว อย่างเชียบไอ้หนุ่มรอมันต้องแบบนั้นหุยรอรอเหลือเกินหล่อกระชากจิตกระชากใจ มีอีกปะ มันยาวนะคลิปเนี้ยยาวจริงๆนะยาวมากๆนะ เอออย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่กับผมก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ reaction แบบ ยาวๆนะครับใครที่เล่นใหม่นะผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะค่อยๆเล่นไปนะฮะเล่นไปเรื่อยๆครับผม เออเก็บเวล ชิวๆครับเก็บเวลฟาร์มตังครับนะอัพพลังอิทธิพลไว้เยอะๆครับ เออ ค่อยๆเล่นไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับเห็นว่าเขาแบบได้อันดับสูงๆกันแล้วแบบเราอยากจะสู้เขาเฮ้ยผมว่าเล่นเกมให้มีความสุขดีกว่านะครับอืม ให้เติมนะฮะเติมเล็กๆน้อยๆได้นะเฮ้ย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 อะไรอ่ะป้าบโอ้โหไอรีนกำลังพูดอยู่ครับผมไอรีนมาแล้ว สุดจัด เออเข้ามาทีเผลอว่ะนะเออ เยี่ยมไปเลยน้องนะพี่ขอแบบนี้อีกเดี๋ยวเปล่า อ่ะนะครับนะใครที่เล่นใหม่นะครับนะผมแนะนำนะถ้าคุณอยากจะเติมได้จริงๆนะครับ แนะนำเลยนะอันดับแรกอ่ะไอ้แพ็คข้ามโฆษณานะครับควรจะซื้อไว้นะครับเออดีมากๆเลยนะครับเวลาเราออฟไลน์ไปเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งดูโฆษณานะครับเออ ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็อย่าลืมครับแพ็คที่สองนะครับนะแพ็คอ่าเพิ่มเงินนะครับอันนี้เขาจะสามารถทำให้เรานั้นอ่าอัพค่าพลังได้สูงๆนะครับเออเงินสำคัญนะเอาไว้อัพอิทธิพลนะครับเพราะเอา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 เมกมาอีกแล้ว เมกมาอีกแล้วเออแต่จะบอกว่าน่ะเงินน่ะเกมเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะครับเออเอาไว้ไปอัพขั้นอิทธิพลนะฮะอิทธิพลสูงๆเนี่ยก็จะพลังเยอะขึ้นนั่นเองฮะตอนนี้ผมยังไม่ตันเลยนะจริงๆเออขนาดตอนเนี้ยผมยังไม่ตันเลย เพราะว่าเงินยังไม่พอครับเงินยังไม่พอจริงๆนะเออ เติมเลยฮะ นี่นะนี่นะ สองสองโปรนี่นะสองโปรนี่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 ควรจะเติมนะครับขึ้นไว้นะครับ นี่นะจ๊ะ เงียบเลย นิ่งเลยนะเดี๋ยวผมต้องไปดูไอ้อะไรนะดูอาหารก่อนนะครับ ก็ปล่อยด่านไปด้วยนั่นแหละนะครับอืม สักเก้าแสนแล้วกันนะเก้าแสน ไปดูอาหารแล้วก็ปล่อยไปแบบปล่อยไปเปิดไปฮะสบายสบายยาวๆนะครับน้องๆเออน้องๆเพื่อนๆพี่ๆ ไปลูก ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับตัวทองผมอะนะผมขึ้นไว้ทางขวานั่นแหละครับ เดี๋ยวผมไปตัดต่อให้นะฮะ ถึงสิบอย่างวะ น่าจะเกินแล้วมั้ง นะ หรือเปล่า ดูเดือดนะไปดูอาหารก่อนนะครับ ขำๆฮาๆนะ อาหารหมดแล้วนะฮะขอเติมแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ เติมแป๊บหนึ่งนะครับ นะอันนี้ก็สำคัญนะครับกดอาหารแล้วก็ลุยบอสไปนะครับ อ่ากดลุยบอสครับ อ่าโอเคไปลุยต่อนะครับอ่า เฮ้ยมีการ์ดเออรับก่อน <laughs> มามาหมุนการ์ดเล่นก่อนนะครับ เออสี่โลนะสี่สิบโลนะครับ ไหลไปลูก สี่สิบโลเลยวะสี่สี่สี่ทีนะครับสี่ทีนะครับร้อยยี่สิบใบนะครับอ่ะต่อเลยรวดเร็วนะครับ ไปลูกไป ยังอีกยาวครับยังอีกยาวนานนะฮะ เออ เปิดกันแบบหูดับตับไหมแม่จ๋า คลิปยาวไปขออภัยด้วยนะครับนะเนื่องจาก อยากให้ดูแบบ reaction สดๆนะครับ อยากให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ อ่ะฮะ เงียบงัน เงียบงันเฮ้ยมาแล้วเอ้ย S S S สอง เอส สองมันแล้ว เออมันต้องแบบนี้ไอ้น้องไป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  มาอีกมาอีก เหนื่อยก็เหนื่อยอะวะตอนเนี้ย แต่อยากจะเหนื่อยบ่อยๆฮะมาเลยลูก มาอีกนะครับตัวทองอะ เออ เจอคลิปออนลี่นี่ผมไม่มีอะไรเลยนะครับเกลือล้วนๆฮะ เออ เอาว่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไรอ่ะ เอส สาม เอส สาม มาอีกแล้วอย่างเฉียบไอ้น้อง เอาว่ะวันนี้ผมมาดีว่ะท่านผู้ชมนะ ผมมาโคตรดีอะครับผม วันนี้บอกเลยว่าผมโคตรตึงฮะ ตึงเกิน นั่งบิดขี้เกียจรอเลย มีอีกปะ เต็มอิ่มเต็มคาราเบลเต็มคาราเบลมิลาดโอ้โหมิลาด แทงตัวหลบนะครับอ่า อย่างน้อยก็ก็มาให้เรานะครับนับไปก่อนนะ เออถามว่า ภายภาคหน้าจะมีคอนเทนต์ไหมผมว่ามีอยู่แล้วนะครับ เออแล้วตัวเขาค่อนข้าง หลบดีนะครับเออทีมสายหลบอาจจะ มาทำเกมได้ในช่วงกลางๆหรือเปล่านี่ไม่โอ้โหมาอีกแล้วอะไรอ่ะ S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  มาอีกแล้ว โคตรตึงเลยว่ะวันเนี้ย เออ เอาว่ะ ยังไงน้อง อาหารจะหมดยังวะ ยังมั้ง เดี๋ยวค่อยๆไปดูฮะสักเท่าไหร่ดีสักหกแสน หกแสนค่อยไปดูอาหาร ไหลไปโลกไหลไปนะครับ ไม่ต้องมีตัดมีเติดอะไรแล้วนะครับดูกันยาวๆครับน้องๆนะครับ อ่าฮะ มีอะไรอยากถามนะครับถามได้เลยนะครับนะถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับนะพิมพ์ถามได้ที่ ข้างใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะข้างล่างเลยนะครับ อ่าฮะ เนียนนุ่มเลยนะนิ่งเลยนะครับน้องๆเฮ้ย จางแล้วว่ะ <laughs> เริ่มจางแล้วว่ะ มันจืดจางแล้วหรอ ความรักของเรามันจืดจางแล้วใช่ปะ ใจเย็นๆ ค่อนข้างดีนะวันเนี้ยนะผมค่อนข้างพอใจเลย พอใจมากๆเลยอะ เออ แต่ตู้นี้ตู้โหดเกินนะผมว่านะตู้ เอส เขาเอาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเต็มสองล้านอ่ะนะผมเก็บไว้ล้านกว่าเองล้านสองนะครับ ล้านเก้า ไม่รู้จำไม่ได้เท่าไหร่อ่ะตอนแรกอ่ะ น่าจะเปิดได้ประมาณเนี่ยล้านสองนั่นแหละ นะเดี๋ยวมีนี่ตั๋วฟรีด้วยใช่ไหมบวกตั๋วฟรีไปประมาณนั้นแหละฮะ อืมขาดอีกตั้งเท่าไหร่อ่ะแปดร้อยโลนะครับนะกว่าจะเต็มตู้นะฮะ ค่อนข้างโหดนะแต่ผมก็เข้าใจแหละนะเขาเป็น สี่จักรพรรดิไง เออ หรือว่าใครจะรอเก็บ เก็บเพชรรอเอเทโอมาอย่างเงี้ยนานไปนะฮะเดี๋ยวไปดูอาหารอาหารก่อนนะครับ เฮ้ยแต่มันขาดนิดเดียวเองนี่หว่า เปิดอีก เปิดอีกนิดหน่อยนะเออเดี๋ยวเราได้ตั๋วฟรีด้วยนะครับเออไหลไปก่อน ไหลไปก่อนลูก ใจเย็นๆไหลไปก่อนนะครับ เอาตั๋วฟรีไง เอาตั๋วฟรีมาไหลนะฮะ อ่ะฮะ นิ่งเลยเหรอ นิ่งเลยโอ้โหข่าวโพล เอาละสินะ <laughs> เอาละสินะ แม่ อ่ะฮะ เฮ้ยข่าวโพลแล้วว่าท่านผู้ชม เอาแล้วว่า <laughs> เออ มีปะเนี่ย เฮ้ยอยากเงียบดิอยากเงียบดินะให้ตื่นเต้นหน่อยนะขอตื่นเต้นหน่อย ขาวโพลนะ อีกครั้งนะครับนะใครที่เล่นใหม่นะครับนะขอให้สู้ๆนะครับอย่าไปซีเรียสกับเอ่อเรื่องอันดับเยอะมากครับผมนะคุณไปเก็บวิจัยเอานะครับ นั่งเก็บชิวๆได้นะครับนั่งเก็บชิวๆไปเลยวิจงวิจัยนะครับ เออผมยังเต็มอยู่ เต็มอยู่แค่วิจัยดิงนะวิจัยเดียวเท่านั้นนะ เออของไลอันมัน ของคิริเอลของอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ คุณจะเล่นสายนั้นก็ได้ นั่งเก็บตัวละครอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้สองดาวแล้วถ้าคุณไม่มีอะไรเลยนะแต่ถ้าคุณมีนิดหน่อยก็น่าจะขึ้นสามดาวได้สบายนะครับ เออ เฮ้ยมันเนียนนุ่มมากเลยในตอนเนี้ย <laughs> เนียนนุ่มนิ่งเลยตอนนี้นะครับ อ่าฮะ ไหลๆไปลูกไหลๆไป นะฮะ สบายๆนะฮะ อยากให้ดูกันแบบ เรียวๆเรียวๆสไปมาเฉยเลยเรียวๆอะไรวะเนี่ย เออ โคตรอย่างเอาเลยครับผมอ้าว อัพเวลเก้าแล้วว่ะ อัพเวลเก้าแล้ว ได้การ์ดทองอีกสองใบสองสามใบนั่นแหละเดี๋ยวผมไปเปิดนอกรอบเองนะครับ เออมันไม่ตื่นเต้นหรอกเปิดการ์ดทองนะครับ มานั่งลุ้นอย่างเงี้ยตื่นเต้นกว่าเยอะนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะไหลไปลุกไหลไป โอเค นิ่งแล้ว ก็สมควรเฮ้ยไม่นิ่งว่ะไม่นิ่งครับผมเจ็บเจ็บมาเอ้ย พี วี พี เอามา พี วี พี ฮะ กระโดดสลายโต เจ็บมาเฉยเอาว่า ใกล้ถึงความจริงแล้วว่ะ นะ ตอนนี้ผมใกล้ถึงความจริงแล้ว เพราะตอนนี้บี้จะหมดแล้วนะครับ ฮะ เดี๋ยวสามแสนผมเบรกก่อนนะครับสามแสนเบรกไปดูอาหงอาหารนะฮะ ไปดูอาหงอาหารก่อน เออมีไหมมีมีให้ตื่นเต้นอีกปะ มีให้ตื่นเต้นอีกปะลา มีปะลา เอ้ยมีมีมี มีจริงๆครับเดโลนยังไม่มีครับผมโอ้ยเดโลนผมยังไม่มีผมครบแล้วว่าเซเว่นไนท์นะครับ สุดจัดน้อง ตัวนี้พี่อยากได้พอดีนะครับเดโลนมาแล้ว ฮ่า ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยน้องๆนะ ตึงเปรี้ยปะล่ะ อ่าฮะ โอเค โอเคครับ เสียบเสียบ โอเคมาอีกแล้วว่า เอสมาอีกแล้วเอาว่ะ เฮ้ย หน้าตู้มาดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับ เออ เอาว่ะ เล่นแบบ เรียวๆนะครับ ปล่อยแบบยาวๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูอาหงอาหารก่อนฮะสามแสนละนะครับ ดูอาหงอาหารก่อน กินอาหารก่อนนะครับปล่อยให้เขาลุยด่านนะฮะหมดพอดีด้วยนะ เออจะพอดีไปไหนนะไปนะ เราไปลุยกันต่อโลกนะครับอ้าว คลิกไม่ได้เออไปละ <laughs> จิ้มไม่ได้เอ้าตั๋วฟรีไอ้น้องนะเอาตั๋วมาก่อนนะครับเอ้ยอิ่มหนำสำราญนะเปิดตั๋วก่อนนะครับ อ่าสิบทีนะสิบครั้งนะครับสามร้อย โลนะครับ ไปลูก มีไหม มีปะ ไม่มีหรอกของฟรีอ่ะนะตั๋วฟรีไม่มีหรอก นี่ไอประเด็นเหลือไอ้สามแสนนี่นั่นเอ้าของมาจริงว่ะเอาว่ะซีตันนะครับเอาว่ะซีตันเอ้าของฟรีก็มา เฮ้ย ผมคือแบบโคตรตึงอะครับนะใช่ป่ะ ผมคือตึงจริงอะครับท่านผู้ชม ฮ่า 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 สุดจัดไปเลยว่ะคลิปเนี้ยสุดจริงนะ ยาวๆนะครับยาวๆไปเลย จะมีเพิ่มปะ แต่ผมว่าผมอิ่มแล้วอะจริงๆคลิปนี้ผมอิ่มมากๆเลยอิ่มอกอิ่มใจนะครับ ไม่เคยเปิดได้เยอะขนาดนี้มาก่อน เพราะว่าดองเพชรไว้ไม่ถึงนะครับเออ ดองไม่ถึงจริง ดองการ์ดยังไม่โอ้โหยังไม่ถึงเท่านี้เลยจริงๆวันนี้คือแบบเปิดโหดมากๆนะครับ อ่าฮะ ตอนรับเกมเลยอะ ตอนรับเกมเปิดใหม่เลยนะฮะ อ่าฮะ น่าจะนิ่งแล้วล่ะผมว่า ไม่มีแล้ว เหงาเหงาไป พอแล้วนะครับ หมายถึงเราเนี่ยพอแล้วนะครับ คนดูหมั่นไส้แล้วเนี่ย จริงๆนะ ใครหมั่นไส้ผมนะกดถูกใจได้นะครับเออ อย่ากด dislike นะครับกดไลค์นะครับ <laughs> กดไลค์นะครับอย่ากด dislike นะจ๊ะ อ่า ไป น่าจะนิ่งแล้วล่ะท่านผู้ชมจริงๆนะ น่าจะได้อยู่มั้งสองสามดาวอะเอสอะ มาบ่อยอยู่นะ แต่ผมอยากได้การ์ดมากกว่าการ์ดที่หน้าตู้นั่นแหละถ้าเปิดสองร้อยโลอะนะ เขาค่อนข้างได้เยอะนะถ้าเต็มจริงๆอะแต่ก็หาไม่ทันไงใครจะไปคิดแหละว่าตู้ เอส จะมา สองหมื่นโลอะ ตอนแรกก็นึกว่าร้อยโลไงเหมือนตู้ปกตินะ ดูตู้คิริเอลดิคิริเอลกับไอรีนนะเต็มหนึ่งร้อยนะครับ เออแปลว่า S เนี่ยมันโหดมากๆครับมันโหดจนขนาดที่ว่ามันต้องเพิ่ม เพิ่มแบบเพิ่ม rolling อ่ะไปอีกหนึ่งเท่านะครับกลายกลายเป็นแบบเต็มสองหมื่นอ่ะนะ ตัวมันโหดมันโหดจริงๆนะเพราะว่า skill สองกับ skill สามเอ้ามาเฉยเลยอะไรวะน่าอิซาเบล่า โอ้ไม่ได้เล่นน้องอ่ะดิ อ่ะแต่น้องก็มาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดไปเลยสวดยอดเลยลูกเพี้ย ไม่น่ามีแถมละมั้ง จะหมดแล้วพี่ ไม่น่าทงน่าแถมแล้วล่ะ จริงๆ เออเดี๋ยวแป๊บนะ ยาดมผมอยู่ไหนยาดม แป๊บนึงขอยาดมก่อน ยาดม ยาดมเข้าได้นะครับ นะ อะไรก็เข้าได้ตอนเนี้ย นะไม่มีตังค์ครับผมนะถ้ามีตังค์ก็จะมานั่งเปิดกาชาให้ดูนะ อยากดูเกมไหนก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ อืมผมก็มารีวิวเล่นๆนะฮะ ใครอยากดูคลิป Roblox นะครับก็สามารถไปดูได้นะฮะ เพราะเพราะว่าแบบเกมอันเนี้ยผมค่อนข้างนานๆเอ้านานๆทีลงแต่เอสก็มาว่ะเฮ้ย โอ้ยาดม โอ้ สดชื่น อย่างเอาอะครับน้องๆ โอ้โห เกินไปปะ หมดแล้วนะ นิ่งแล้วอันนี้นิ่งเลยอันนี้คือนิ่งแล้วนะครับ เออ ไม่น่าไม่น่าละไม่น่าละอันนี้คือแบบมันเกินไปละของเราอ่ะอันนี้ผมบอกเลยว่าผมแบบ มันมันเกินที่ผมคาดหวังไปเยอะมากๆครับนะ เออ ค่อนข้างเยอะแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เลยตอนนี้นะครับเออ ไปลูกไปลูก จะรู้ก็ต่อเมื่อตอนตัดต่อนั่นแหละฮะหมดแล้วนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดนะแจ่มแมวแวววับนะครับเออแจ่มแมวจริงนะแล้วก็ได้การ์ดเวลเก้าด้วยใช่ไหม เออได้การ์ดเวลเก้าด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะเปิดนะครับนะก็สามารถมาเปิดได้นะครับสามตัวนี้ใช้ได้ทุกตัวนะครับเออใช้ได้ทุกตัวผมก็ยังใช้อยู่เลยนะครับสามตัวเนี้ย อ่ะโอเคฮะอันนี้ผมก็ไปอัพ เจ้า เอส มาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไปสุ่มพลังโจมตีมานะฮะตอนนี้ไปเป็นแสนเลยนะครับพลังโจมตีเป็นแสนนะครับเนี่ยผมสุ่มเอาพลังโจมตีมานะครับเนื่องจากว่าทีมทีมคีผมค่อนข้างสูงนะครับนะมีราชงราเชลบัฟคีให้อยู่นะครับอันนี้ไม่ค่อยสวยนะไว้ก่อน นะ คือแบบชุดธรรมดาสวยกว่าเยอะอะนะครับเออของเอสอะ เอาไปจ่ายตัวอื่นดีกว่าที่แบบสวยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันก่อนนะฮะว่าอ่าไอ้พวก skill โจมตีของเขาเนะ่ะเป็นยังไงนะครับอ่า เนี่ยเห็นปะวงแดงๆอ่ะวงแดงๆเห็นปะเอออันนี้ผมตีตีเล่นๆนะไม่มีอาหารนะดูนี่อาหารหมดแล้วนะ <laughs> เนี่ยโอ้โห skill ยังไง skill เป็นไงสวยงามและใช้ได้บ่อยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสองเขาเมื่อติด cri นะครับจะลด cooldown ลงสามวิเนี่ยดูดิ skill อ่ะแดงๆเห็นปะ แดงๆเนี่ยออกบ่อยเนี่ยเห็นปะโอ้โห บอกเลยว่าอย่างสุดนะครับนะถ้าผมกินอาหารนี่ผมน่าจะเคลียร์ละเคลียร์ถึง สองพันสี่ร้อย แล้วฮะน่าจะตันละด่านตันละนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะไม่รอดนะครับเพราะไม่มีอาหารนะฮะไม่มีอาหารมันไปไม่ถึง <laughs> อ่ะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเต็มอิ่มกันพอสมควรแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้นะจ๊ะเออเอาเป็นว่านะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Koons Story ด้วยนะครับผมนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นนะสามารถติดตามได้ที่ช่อง Koons Story ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับผม